สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวาดรูปนะคะ อันนี้วาดไปก่อนแล้วนะคะทุกคน เริ่มจากวาดวงกลม ลากไอ้ตรงเป็นขีดตรงนี้ลงมาแล้วก็ทำแบบนี้นะคะ แบบเดียวกันเลย แล้วก็สามารถวาดชุดได้ตามใจตัวเองเลยนะคะ ไม่ต้องวาดตาม หรือใครจะวาดตามก็ได้ค่ะ ไม่มีปัญหา ส่วนทรงเอวก็น่าจะตามใจตัวเองไปเลยค่ะ นะคะ แล้วก็เริ่มวาดขา ขาขอวาดแบบว่าไม่ใช่ทรงอื่นนะคะ ขอเป็นทรงแบบยืน เหมือนเป็นยืนตรงอะค่ะ แล้วก็จะวาดแบบนี้เลย เดี๋ยวข้างหน้านะ จะวาดผู้ชายนะคะ มันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ทรงผมก็จะยาวๆหน่อยนะคะทุกคน จะเป็นมัดผมหางม้า หรือปล่อยผม ขอเป็นแบบมัดผมหางม้านะคะทุกคน แล้วก็ผูกโบ ทุกคนอาจจะไม่พอใจก็ได้นะคะ บางคนก็ขอโทษด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครที่มาดูไม่พอใจแบบนี้ก็ไม่ เดี๋ยวจะมาลงคลิปวาดให้ใหม่นะคะ